สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกว่าทำไม เผื่อมีคนถามว่าทำไมเครื่องพี่เร็วจังคะหรือว่าไม่ค้างไม่อะไรเลยในเกมนี้มันค้างนะคะ แป๊บนึงนะ โอ้ยติด แป๊บนึงนะรอกัน ใครได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะคะ งั้นออกกันเลย เผื่อมีคนถามนะว่าทำไมเครื่องพี่มันแบบไม่กระตุกไม่ช้าเลยอ่ะทำไมมันเร็วมากเลยลื่นไหล สบายสะดวก อย่างนี้อะค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดู ให้ดูว่า ทำไม มันลื่นไหลหรือเครื่องเร็วมากๆ คือหนูตามหาเพื่อนหนูอยู่นะ หาแมปไม่ได้ก็มีไม่มีอะไรทำค่ะ โอเค แล้วก็ลบไปเนาะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่แอปล้างข้อมูลนี่ ผิดอัน นี่นะคะ แอปล้างข้อมูล หนู ล้างตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ คือแบบวิดีโอมันเยอะมาก นี่เห็นไหม โคตรล้าง อันนี้สำหรับคนที่กระตุกเลยช้านะคะ หรือว่าไปหา search ใน YouTube ก็ได้ค่ะ มันจะล้างข้อมูลให้เนาะ โอเค แล้วก็ลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการนะคะ ลบไปแล้ว ลบให้หมดนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเอาใหม่ก็ต้องหาใหม่นะคะ เพราะว่าไม่งั้น ไวรัสมันจะเพิ่มมาอีกเนาะ มันจะทำให้ YouTube เรากระตุก เล่นเกมไม่สะดวกสบาย โอ้โห นี่เยอะมากเลยค่ะ ไม่เคยลบเนาะ โอเค ลบเรียบร้อย อันนี้ก็ลบไป เดี๋ยวค่อยไปเซฟใหม่ โอเค เพลงก็ลบไปให้หมดเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย